เฮ้ยเล่นอย่างนี้มันความรู้สึกมันช้ามากเลย
มิวนิกตายแล้ว
นี่ตกปลา
แรงด้วย
เออนี่แปลก
นั่นไม่เรียกว่าปากนะครับปากอยู่นี่ครับมันเรียกว่าหัวครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ให้มาก่อน
อ้าว
ทำไม
ให้มา
มันกินใหญ่กว่าเกินนะ
ผม
เดี๋ยวสิ
นี่
8:30 45
นี่กีตาร์นั่งนี่
เค้กเล็กกระติดเดียว
อยากกินไหม
มองสิลูกมอง
อ๋อรู้แล้วมันจะเอามาอะไร
มือนี่กระจูเนี่ย
ใช่ไหม
กินเค้กนะแต่ไม่มองเลยฮะ
เจแบม
อย่ามองอะสงสารพิซซ่า
เจแบมหันมายิ้มหน่อย
เอา เราเตรียมเค้กให้มา
ส่วนไอเทน
เดี๋ยวก่อนมีกี่คนเนี่ย
เรากินของตัวเอง
1 2 5 4 3
สามสี่
2 4 6 8 10
น้ำมันกินกับเจแนนก็ได้
มาเดี๋ยวที่เหลือแม่หั่นให้มา
2 14 14 คน
เดี๋ยวน้ำมันกินกับเจแนน
น่าไม่จะ
เดี๋ยวแม่หั่นให้แล้วพอแล้ว
เอาแค่เลิกพอ
โอ้ตรงนี้นี่ชอบอ่ะ
อ้ามอ้ำอ้ำ
อื ม แล้วกงนี่ให้ชิ้นใหญ่เลยของกงอะ
เพราะกล่องอะ
ของกินเยอะ
ใช่กล่องกินเยอะพุงกลางเลย
เด็ก เร็วเด็กขา
มันเกินนี่
เผื่อใครกินชิ้นใหญ่เลย
เฮ้ยนมอร่อย ชิ้นนี้ให้กล่องดิ
น้องแบบกลาง
นี่เอาไปให้กงมาอ่ะอย่าพึ่งเดี๋ยวแม่
ไอ้ได้ขออันแรก หน้าขออันแรก
ให้กบมันมาก่อน
โต๊ะมันเลอะหมดเลย
นี่กี่ปอนด์เนี่ย
5 ปอนด์
3 ปอนด์
หืม
1 ปอนด์
อ่ะ
เฮ้ย
นี่เอาไปให้กงเร็ว
เอ้ย
ถ้าอันนี้3 ปอนด์
เฮ้ยมือถือดีๆนี่
ของ เค้ก
เอาวางก่อนเอาวางไว้ก่อนโอ้ยหนักโอ้โหนี่มันน่าจริงเลย ไป
พิมเปิลถ้าอันนี้3 ปอนด์
เห็น โอ๊ตเปิดประตูให้น้องทีดิ
อะไรอ่ะ
ประตูห้องกงอ่ะ
ขอชิ้นต่อไป
ให้มาก่อน
ให้มาก่อนสิ
เฮ้ยไอ้นี่ขอชิ้นสีฟ้านี่
อ่ะให้เจแบมเอาไปให้มา
ไม่ต้องให้นี่เท่านั้น
เฮ้ย
เจแบมนั่นแหละเอาเจแบมยกไปแล้ว
ขอชิ้นสีชมพูดีกว่า
ต้องมิวนิก
เจแบมยกไป
ต้องมิวนิก
นี่ไงล่ะชมพูนี่ไงล่ะนะ แบมเอาชิ้นใหญ่นะ
เรากินกับเจแนนนะ
วะฮะ ฮะ
กินกับเจแนนนะ
งั้นคนละชิ้นนะมะหรือว่าชิ้นนี้
โหแบม
เออไม่ต้องหรอกเอาชิ้นนี้ไปเลย
ชิ้นนี้เดียวแบมกินไม่อิ่มหรอก
เออ
อยู่ในกินกับน้องแบมมั่ง
เออเนี่ยกินกันด้วยกันทีนี้เดี๋ยว
ชิ้นนี้เอาพอเราแบม
อ๋อ รสอะไรรสครีม
แบมตักสองคำก็หมดแล้ว
แบมอร่อยมากเลยนะ
อ้าวอ้าวอย่ามาว่ามันอ้วนขนาดนั้น
แม่มา
นี่ไงของอาม่าเลยนี่เอาไปให้ม่าเลย
ยกออกไม่ได้เนี่ยกลัวมันข้ามประตูอะ
อ้าวนี่ยกไปให้ม่าเลยลูก
ดีๆยกดีๆ
ถือดีๆลูก อ่ะให้กูเอิร์ธเร็ว
ใครจะกัดขาเลยเนี่ย
อันนี้กินได้ใช่ไหม
ได้ไม่ต้องกิน
เตะบอลกันเร็ว
พี่เปิ้ลน่าจะชิ้นมากเดี๋ยวชิ้นนี้น้องเอาละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ อ่ะเนี่ยให้เจแนนช้อนอยู่ไหนลูก
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนั้นกินไม่หมด
หมดน้องแนน